เมื่อนักเรียนอ่าน บทที่หนึ่ง ปฏิบัติการสายลับจิ๋วเสร็จแล้ว ครูมีคำถามว่า ในเรื่องนี้มี ใคร ทำอะไรที่ไหน นะครับ จากเนื้อเรื่องจะเห็นว่า มี เด็กกลุ่มหนึ่งประมาณสิบคน ในยอดหน้าที่หนึ่งเนี่ยเด็กกลุ่มหนึ่งประมาณสิบคน นั่งรวมนั่งรวมกันแล้วก็ มีเด็ก ผู้หญิงกับผู้ชาย ท่าทางเป็นหัวหน้าเดินเข้ามา เขาชื่อว่าหัวหน้าหนุ่ยและหัวหน้าเปีย นะครับทุกคนแสดงความเคารพหนึ่งครั้งเหตุการณ์เกิดขึ้นตรงนี้ แล้ว มีสถานการณ์เกิดขึ้นคือหนูติ๊ดตี่ มีหมาจุดผูกโบสีชมพูหายไป แล้วขอร้องให้ กลุ่มสายลับมดแดง และมดดำเนี่ยช่วยออกตามหา นะครับ ทีนี้สังเกตได้ว่า จะมีสองกลุ่มคือกลุ่มมดแดงกับกลุ่มมดดำ นะครับ กลุ่ม ของหัวหน้าหนุ่ยเนี่ย จะไปกับมดแดง ก็คือว่าหัวหน้าหนุ่ยเนี่ยเป็นหัวหน้ากลุ่มมดแดง ส่วนหัวหน้าเปียเนี่ยเป็น เป็นหัวหน้าของกลุ่มมดดำ นะครับ ทีนี้ ระหว่างเหตุการณ์ในหน้าที่สอง ต่อเนื่องมาถึงหน้าที่สาม กลุ่มมดแดง จะมีการวางแผนก่อนออกปฏิบัติการ นะครับส่วนกลุ่มมดดำ รีบออกไปโดยที่ไม่มี ไม่มีการวางแผนก่อนเลย เหตุการณ์ในในหน้าที่สามเนี่ยนะครับ จะไม่มีการวางแผนก่อนเลย เรามาดูกันว่า กลุ่มมดแดง ไปเจอใครไปเจอน้าหวานน้าหวานเป็นใคร น้าหวานเป็นนักร้องที่ร้านอาหารใหญ่ นะครับจากหน้าสามนักเรียนไปดูที่หน้าสี่ น้าหวานเนี่ยมีสามีคือน้าชัย น้าชัยนะครับ ทีนี้กลุ่ม มดแดง ก็ ไปถามน้าหวานว่าเห็นเห็นหมาจุด ผูกโบสีสีชมพูบ้างไหม น้าหวานก็ตอบว่าไม่ไม่เห็นหรอก นะครับตัวนี้ พอ กลุ่มมดแดง ไปเจอน้าหวานแล้วก็ มาเจอ มาเจอใคร นักเรียนมาเจอใคร มาเจอลุงใหญ่ ลุงใหญ่เป็นใคร ลุงใหญ่เป็นนักมายากล ซึ่ง กำลังซ้อม ซ้อมอะไร ซ้อมโยนลูกเหล็กสี่ลูกพร้อมๆกัน แต่พอเด็กๆเดินมาถามลุงใหญ่ก็มัวแต่มามอง มามองดูเด็กๆ แล้วเผลอ ทำลูกเหล็กตกใส่เท้า ร้อง ร้องดังเลย โอ๊ย ร้องลั่นเลยนะครับ ลุงใหญ่เดินขโยกขยเยกมาเปิดประตู แล้วสีหน้าบอกถึงความเจ็บปวดเพราะว่าลูกเหล็กตกใส่เท้า กลุ่มมดดำซึ่งไม่มีการวางแผน ในการตามหาหมาจุด ผูกโบสีชมพูเลย ถามลุงใหญ่แบบห้วนๆ ถามว่าลุงลุง เห็นหมาจุดผูกโบสีชมพูบ้างไหม มันมาแถวบ้านลุงหรือเปล่า จบตรงที่หน้าสี่ นักเรียนเปิดไปดูหน้าห้านะครับ ลุงใหญ่ตอบว่ายังไง ลุงใหญ่ตอบว่า ไปให้ไกลๆเลย เด็กพวกนี้ไม่มีมารยาท ด้วยความที่ลุงใหญ่ ทำลูกเหล็กตกใส่เท้าแล้วก็น่าจะโกรธกลุ่มมดมดดำนะครับ เลยไล่ไล่ตะเพิดไล่เด็กกลุ่มมดดำเนี่ย ส่วน อีกกลุ่มหนึ่งเข้าไปในตลาด ไปตลาดไปถาม ไปถามแม่ค้าแถวตลาด แล้วด้วยความที่รีบรีบรีบเดิน จึง สะดุดก้อนหินแล้วล้ม ล้มไปโดนกระจาดขนมของป้าแจ่ม นะครับ ป้าแจ่มไม่ขายขนมอะไรอ่ะก็ขนมกล้วยขนมตาลขนมสอดไส้ ตกกระจายเกลื่อนกลาด ป้าแจ่มยังไม่ทันตกใจเลยกลุ่มมดดำก็ยกมือไหว้แล้วรีบวิ่งไปอย่างรวดเร็ว แต่พอดีมีกลุ่มมดแดงสองคนสายลับกลุ่มมดแดงสองคนเนี่ยเดินมาเจอพอดีแล้วก็มาช่วยเก็บขนม ที่กลุ่มมดดำอ่ะทำกระจัดกระจาดของป้าแจ่มเนี่ย ตกกระจายเกลื่อนกลาดเนี่ย เก็บใส่กระจาดให้เหมือนเดิม ป้าแจ่มบอกว่าเอาขนมไปกิน ขอบใจนะจ๊ะที่มาช่วยป้า แต่ สายลับกลุ่มมดแดง บอกว่าขอบพระคุณค่ะหนูฝากไว้ก่อนนะคะ จะต้องรีบไปหาหมาจุดของเพื่อนหนู มันหายไป หมาจุดที่ผูกโบสีชมพูหรือเปล่า กลุ่มมดแดง บอกว่าใช่ค่ะมาถึงหน้าที่ห้า ในเรื่องจะเป็นแบบนี้นะครับนักเรียน มาดู หน้าที่หกของหนังสือภาษาพาที เขาบอกว่า ป้าแจ่มบอกว่าโธ่เอ้ย มันอยู่ที่บ้านป้า เมื่อวานพวกหลานๆของป้าไปเจอมันตกลงในถังขยะ ตัวสกปรกมอมแมม เลยจับมันอาบน้ำแล้วเลี้ยงไว้ก่อน นี่เขากำลังออกตามหาเจ้าของอยู่นะ สรุปคือกลุ่มมดแดงมาเจอหมา หมาจุดผูกโบสีชมพูเนี่ย ที่บ้านของป้าแจ่ม สรุปสายลับสองกลุ่มนี้ กลุ่มมดแดงทำงานสำเร็จ ได้ทั้งหมาจุดผูกโบสีชมพูไปคืนหนูติ๊ดตี่ ซึ่งเป็นเจ้าของหมา และได้ขนมถุงโตแบ่งให้กลุ่มมดดำ ซึ่งเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง รับประทานร่วมกันโดยไม่มีการเยาะเย้ย จะเห็นได้ว่ากลุ่มมดแดงเป็นกลุ่มที่ตามหาหมาจุดผูกโบสีชมพูได้เป็นกลุ่มแรก เขาจะไม่มีการเยาะเย้ยหรืออิจฉาซึ่งกันและกันนะครับ ทั้งนี้เพราะสายลับจิ๋วทุกคนปฏิบัติการกันอย่างเต็มที่ ต่างกันเพียงแต่วิธีการเท่านั้นที่จะไม่เหมือนกันนะครับ ให้นักเรียนสรุปเนื้อเรื่องที่อ่านว่าเหตุการณ์นี้เกิดอะไรขึ้นที่ไหนใครทำอะไร และสรุปใครเป็นกลุ่มที่ปฏิบัติการได้สำเร็จหรือทำงานได้สำเร็จนะครับ ในส่วนต่อไปเดี๋ยวครูจะมีงานให้นักเรียนได้ทำกัน ตรงส่วนนี้ขอขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ